โอเคแล้วก็เรื่องน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเมื่อวานก็พูดกันเยอะเลย
ใช่
ก็อินเดียเนี่ยประกาศหยุดส่งออกน้ำตาลนะครับซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่พอสมควรสำหรับระดับโลกเลยแหละเพราะว่าอินเดียเนี่ยถ้าเห็นตามรูปทางด้านซ้ายเนี่ยก็คืออินเดียเขาเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลอันดับสองของโลก แล้วประกาศหยุดคือหยุดเลยนะ
ครับ
ไม่ส่งออกเลยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตุลาคมนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ช็อกช็อกโลกพอสมควรนะครับสาเหตุหลักก็คือกังวลเรื่องภัยแล้งนะครับเพราะว่าเอลนีโญเนี่ยเขากังวลว่าจะมีผลผลิตที่ลดลงเรื่อยๆล่าสุดเห็นว่าลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ละถึงช่วงนี้ยังไม่ได้แล้งแบบจริงจังก็เริ่มลดลงละก็เลยกังวล
ครับ แล้วจีนเอ่อแล้วอินเดียเขาก็เจอปัญหาเงินเฟ้ออยู่จากพวกราคาอาหารอะไรพวกนี้ด้วย
อืม อ่าเพราะถ้าจำได้เขาก็หยุดส่งออกข้าวไปแล้วหนึ่งช็อตนะ
ครับ ใช่
อันนี้ก็ งดส่งออกน้ำตาลอีกช็อตหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับตอนนี้เขาก็พยายามจะควบคุมว่าให้ประเทศเขาอะได้มีใช้ก่อนอันนี้ก็เป็นเป็นจุดหลักเลยที่เขากังวลนะครับดังนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยกังวลเรื่องของราคาน้ำตาลนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเราเห็นภาพเนี่ยจริงๆเขาเพิ่มการส่งออกมาค่อนข้างเยอะเลยในช่วง สองสาม ปีประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาสูงสุดเนี่ยไปแตะถึง สิบเอ็ด ล้านตันเลยนะ
ครับ
ที่ส่งออกมาแล้วพออยู่ดีอีกสองอีกปีถัดมาก็เนี่ยร่วงมาจะเป็นศูนย์เลยเนี่ยมันก็เป็นช็อคโลกเหมือนกันว่าราคาน้ำตาลมันจะเป็นยังไงซึ่ง
อืม ใช่ครับ อืม จริงๆสองสาม ปีที่ผ่านมาเป็น ปีที่แปลกนิดนึง เพราะลานิญญามันยาวมาก มันลากยาวแบบ
อ่า
สาม ปีกว่าเลยนะฮะ
อืม
มันก็เลยผลผลิตพวกนี้ก็เลยส่งออกได้เยอะ ทีนี้เรามาเจอเอลนิโญมันก็เลยช็อกนิดนึงนะครับผม
ใช่แล้วพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราเห็นราคาน้ำตาลเนี่ยตอนนี้เป็นไงบ้างนะ
ครับ ตอนนี้ราคาน้ำตาลฟิวเจอร์นะครับผมขึ้นมา เอ่อ new high ในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยนะครับผมที่ลากไปทางด้านซ้ายเนี่ยมันคือปี
อืม
สองพันสิบสอง นะครับ ก็คือ
อืม
นานมากแล้วนะครับ ที่จะได้เห็นระดับนี้ก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยในในเชิง sentiment เนี่ยตลาดก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ น้ำตาลขึ้นมาอาจจะกดดันเป็น sentiment ลบกับกลุ่ม เอ่อ เครื่องดื่มหรือเปล่านะครับผม
อืม
หรือกลุ่มอาหารที่อาจจะมีต้นทุนเป็นน้ำตาลอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ทางนี้เนี่ยเช็ค เอ่อ พี่ พี่นุชอัญชลินนะครับ ผมก็อัปเดตให้เรานะครับ จริงๆ พวกหุ้นเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ครับผม อย่าง CBG โอ เอส พี เนี่ย จริงๆ เขาจะมีการบริหารต้นทุนนะครับ
อืม
จะมีการทำสัญญาในการล็อกราคาน้ำตาลไปแล้วนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ทางบริษัทก็คาดว่าจะล็อกราคาไปถึงสิ้นปีนะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบจริงๆเนี่ยถ้าจะได้เห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงปีหน้านะครับผมถ้าราคาน้ำตาลยังสูงอยู่
อืม นะ อืม
นะครับ อ่าทีนี้มาดูตัว CBG บ้างดีกว่านะครับ เป็นตัวที่ลงเยอะพอสมควรสำหรับเมื่อวานเนี่ยลงมาประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้า บาท
ครับ
ก็ ก็แน่นอนน่าจะเป็นในเรื่องของ sentiment ลบเรื่องราคาน้ำตาลอันหนึ่งนะครับ
อืม เพราะคนคนเหมือนกับว่าคนจะมองว่า CBG เนี่ยเป็นตัวเครื่องดื่มที่ใช้น้ำตาลเยอะ
อืม
นะครับซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกตัวมันใช้ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับกลุ่มเครื่องดื่มเนี่ย
ครับ
CBG อ่า อีชิ เซเป้ โอ เอส พี พวกนี้ใช้น้ำตาลอยู่เฉลี่ยประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุน ซึ่งก็ก็เรียกว่าทุกตัวมันใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าก็มีเครื่องดื่มหลากหลายอยู่แล้ว แต่ว่า CBG เมื่อวานคนเหมือนตกใจ
อืม
ตกใจที่สุดนะครับในกลุ่ม
ใช่ครับก็อาจจะมีแรงขายเข้ามาเพราะช่วงที่ผ่านมาเขาขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็แนวโน้มไตรมาสสามเนี่ยด้วยความที่มันเป็น
อืม
low season แล้วนะครับผมมันไม่ได้เป็นช่วงฤดูร้อนแล้วแล้วก็เราก็เลยคาดว่าในส่วนของยอดขายจะทรงตัวนะครับ
อืม
margin อาจจะดีขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็คาดกำไรปีปีนี้ทั้งปีนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านจะลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year
ซึ่งอะไรนี้เป็นอะไรที่รู้อยู่แล้ว
ใช่รู้อยู่แล้ว
แล้วก็ที่เขาขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่ามีการประชุมนักวิเคราะห์ถ้าจำได้เราพูดไปแล้วก็คือ แนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยมันดูดีขึ้น
ครับ
อย่างเห็นได้ชัดนะครับ คราวนี้ก็เลยเชื่อว่าโดยพื้นฐานเองน่าจะไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ เราก็ยังแนะนำซื้อ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ ก็มีอัพไซด์อยู่พอสมควร